สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนู ลาบหมูเด้อค่ะ หมูนี่ก็ลาบเรียบร้อยแล้ว เครื่องในนี่ยายแววต้มแล้วก็ซอยไว้แล้วจ้ะ จะใส่เลือดนิดหน่อยเนาะพี่น้อง จะมีกระเทียมดอง นี่ก็ต้นหอมหอมป้อม ต้นหอมผักชี นี่ก็จะเป็นหอมเจียว กระเทียมเจียวจ้ะ นี่จะเป็นแคบหมูเนาะพี่น้อง มาจ้ะ มาคนลาบน้ำยายแวว มาจ้ะ มาปรุงลาบน้ำยายแวว ยายแววจะใส่ทุกอย่างลงไปในเลือดเลยเด้อค่ะ ใส่พริก พริกนี่จะมีเครื่องเทศ เขาขั่วมาละ ยายแววจะใส่พริก พริกที่ยายแววขั่วเองอีก จะได้หอมๆ ใส่ชูรสค่ะ พี่น้องค่ะ เกลือไว้จ้ะ ใส่เกลือจ้ะ กะกะเอาเนาะเนาะ ละลายในเลือดนี่แหละพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ พยายามให้มันเข้ากัน ใส่เครื่องในพี่น้อง เครื่องในที่ต้มซอยไว้น่ะ หอมเจียวจ้ะ หอมเจียวกระเทียมเจียวใส่ลงไปเลย กระเทียมดองค่ะ พยายามอีกสักรอบนะคะพี่น้อง ใส่แคบหมูลงไปเลยจ้ะ ต้นหอมหอมป้อมพี่น้องใส่ลงไป ขยำอีกสักรอบนึงเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบหมู ผู้ใดบ่กินดิบก็ไปคั่วเอาเนาะพี่น้อง พี่น้องมาคั่วลาบนำยายแวว ยายแววจะใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงค่ะ ผู้ใดมักแห้งๆก็บ่ต้องเติมน้ำ แต่ยายแววมักแบบนุ่มๆหน่อย แค่นี้ก็สิเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบของยายแววสิบ่แข็งกระเด้อเด้อพี่น้องมันจะนุ่มหน่อยนึง มาจ้ากินข้าวนำยายแวว ลาบหมู
กิโลละแปดบาท
แกงผักกาดใส่ปลาย่างจ้ะ อันก็จะเป็นผักนะพี่น้อง สตอ มาค่ะ กินข้าวนำกัน
ถวายพระ
โอ้ยอากาศร้อน แท้ร้อนว่า สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้ะ
ครับ มากินข้าวนำกันเด้อ เอฟซีทั้งหลาย อย่างลาบหมูติ
ลาบหมู มื้อนี้อัน เขาเอาของมาฝากพ่อหลวงซั่น มีเกาลัก นะ เกาลักกับขนมเส้น ขนมเส้นแห้ง แบบเส้นใหญ่กับเส้นน้อยค่ะ คนบ้านนี่ละจ้ะ
เสียโดนอะไรเนี่ยดำ
บ้านนี่ละ ดำก็เอาถิ่มเพิ่นแล้วพ่อบ่กินเพิ่นแล้วแก่นใดดำ แต่มันบ่เสียหรอก อัน คนประเทศ แบบว่าคล้ายๆว่า พเป็นพม่าก็บ่แม่นเป็นคนดอยอะจ้ะ ทางแม่สายอยู่ทางแม่สายอะ เพิ่นดีใจเพิ่นได้บัตรประจำตัว บัตรประจำตัวของเขาอะค่ะ เพิ่นไปซื้อมาฝาก เพิ่นมาแต่งงานกับคนบ้านนี่ละจ้ะ มีลูกสาวก็ใหญ่ละ มันได้ลาบโดนแล้วหมูแซ่บบ่
สตอ
ยอดผักเม็ด อันอ่อนๆมันก็บ่ได้กิน แมงกินแบบ
แมงก็มัก
มันหอม ลาบหมูใส่หอมดองบางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะ แล้วแต่ผู้มักมักไผมักมันพี่น้อง
ลองดูแซ่บ
บ่ให้เสียเด้อ มันดำซื่อๆ เฮ็ดกินก็มักไผมักมัน ได้มักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้น หน่วยสุดท้ายแล้วสตอ ซื้อสตอมาสองมัด ตาปองไปขายลำไย เมื่อวาน ไปบ่ทันเขาปิดเขาบ่รับ มื้อนี้ไปตั้งแต่แปดโมง
เขาติ
กำลังได้กลับมาบ้านว่าหั้น ได้เงิน
ไปแปดโมงยัง
เออ
แปดตัวยังได้
หกกระสอบ ได้เงินสองร้อยกว่าบาท
<coughs> มีรถเขาซื้อให้ เก้า
ลำไยก็บ่มีราคา รุ่นซีบ่เอาเลยปีนี้ A บาทหนึ่งถึงสองบาทน่ะเออ A B C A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  เดียวกิโลสองกิโลสองบาทพี่น้อง B สองบาท A A B A A A เดียวแล้วก็ B บางคนใส่รถไปขายบ่เอา แล้วเอากลับมาถึงมาเทถึง ผู้ใดอยากมาเอาเด้อพี่น้อง ลำไยบ้านยายแววว่าทันได้เก็บจักต้น จักหน่วยหรอก เอารถปิกอัพมาเอารถ
<laughs> บอกกูไหน
บอก เอฟ ซี คำว่าบ่เก็บแล้วมื้อนี้เก็บมา สิเอามาไหว้พระมื้ออื่นเช้า เนี่ย พี่น้อง
หน่วยใหญ่เติบอยู่
รุ่นเนี่ย หน่วยกิโลละสองบาท เก็บหัวมันละ สองบาทก็บ่ซื้อซ้ำ ซื้อต้น ต้นลำไยน่ะ กิโลสามบาท ซื้อฟืน โอ้ ร่อนได้ห้าหกกระสอบไม่ค่อยสิได้เงินสองสามร้อย ต้องไปท่าอีกเบิดมื้อ
มันสิบ่ไปถ่าอยู่แต่ยามมื้อแลงจิจนกระตากองไปเช้าบ่เช้ายังได้ลุ้น
แปดโมงไปไป ได้กลับบ้านอดข้าวตอน ข้าวตอนไม่ได้กิน คักหลายประเทศไทย ขายออนไลน์ ต้องซื้อตะกร้ามาใส่ ขายออนไลน์ก็ได้อยู่ มันหักบ่มีอั่น คนรู้จักที่สิส่งไปน่ะค่ะ เก็บมะเขียบเก็บลำไยมะเขียบกันนกกินมาหั่น แต่ตอนนั้นกินเป็นสิบ
นกฮูกตายมันนกเลย
อืมกว่าเราอีก สุมา อืม ข้างคม
ข้าวเหนียวครับ
เอาแขวงขม
กับลาบชิ้นกล้วยก็ แข้งขม
ลาบสุกกินได้เบิ่ง แค่ไอ
ผมบาน แซ่บ
คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย